หลังจากที่พายุฝนตกแรงค่ะ อันนี้เขามากวาดขยะกวาดใบไม้กวาดเศษอะไรในบ้านของเจ๊ ในบ้าน
ขวดน้ำด้วยบัว
ค่ะ
ขวดน้ำด้วยบัว
คุณป้ากวาดดีๆเด้อกวาดให้เอี่ยม อันนี้เขาห้องต้นหยังป้านี่ต้นไส้บ่ต้นหยัง
แมน
เอาทำไมอันเขาคือบตัดจะเป็นต้นไส้ซะ
ใช่มันมีโศกมีหมาน
อ๋ออันนี้คือโชคหมานเหรอเนี่ย
ใช่
ใส่เงินใส่ทองใส่ทุกอย่าง
เดี๋ยวเบิ่งเนี่ยมันอุ้มอหย่างมาใจของเรากระดัดกระดอกกูล่ะ
อันหลังจากที่อันฝนตก รุนแรงมาก
อืม
มันเลยเป็นสภาพเช่นนี้ทั้งฝนทั้งลมมันนี่เนาะ
อืม
เอาบนบ้านไงป้าบนโต๊ะเบิ่งดูค่ะ
มาปัดของเราเอง
โอ้
โอ้ย
อันนี้คุณป้าเบญจากำลังทำความสะอาดอย่างใหญ่หลวงและก็หลวงใหญ่
อืม
เครื่องซักผ้าแล้วก็เป็นจังซี่เนาะ
จะเพิ่นมากอย่างแนวนี้เนาะ อันเก่าแล้วก็ยังสี่ล่ะ
อันใดไอ้เครื่องซักผ้าแล้วนะ
อืม เลยนะ นักกองข่อยเอาเลย
เออ ถ้าบ่สั่นก็บ่ได้อยู่นำกันดอกป้า
ใช่ เพิ่งดูพุ่นล่ะกำลังสิถ่วมกูทางเขาแล้ว
ใส่
เด้
ใบไม้พี่ลึก
เกี่ยว
อ๋อจะทำร้ายหรือว่าจะกวาด เบิ่งเด้อค่ะขี้ฝุ่นจากมันหอบมันจะใส่หอบมาเป็นพะนึงพะเนิดเลย
พุ่นล่ะ
หอบมาคักมาแน่เนาะ
มันดู
เอาเบิ่งผลงาน โอ้คุณป้ากวาดยัง เดี๋ยวเรามาแล้วสิว่ามันสะอาดเอี่ยมได้นี่เนาะ
เรารู้ว่ามันสิตกใส่ของเราป่านนี้นี่ตีผู้บ้า
เอารีบกวาด
เพียงแต่ค่ะ
มันเป็น ฝนมันตกกี่ฝุ่นมันในนี้มันเลยเห็นนี้บ่
อืม
เปื้อนค่ะ อิเล็กโทรลักโดนฝนเอาเข้าไป หาใหญ่
นั่ง ใส่เก็บขวดไปหาเขายายอยู่
กระสอบ
สอบหัว เก็บไปถ่าย
อันนี้บริเวณรอบบ้าน บริเวณรอบบ้านมันเป็นแบบนี้จ้า อันนี้คือรีวิวรอบๆบ้านรีวิวรอบๆบ้าน รอบๆบ้านที่ทำงาน อันนี้ต้นไม้นี่ก็สวยงามเวอร์วังอลังการเด้อไผว่าบ่สวย สวยมาก สวยมาก ฝนมันตกแห้งค่ะใบไม้มันร่วงไหลก็เลยพากันมากวาดบ่ได้กวาดเองหรอกคุณป้าเป็นคนกวาดค่ะ อันนี้เป็นคนถ่ายจ้ะ
อืม อืม
ค่ะบ่ได้เฮ็ดเองค่ะ ที่ว่าทั้งเบิดนี่ค่ะไม่ใช่ตัวทำคนอื่นทำ จ้ะ
ใส่อย่างเดียว
ใช้อย่างเดียวมีหน้าที่ใช้คือใช้ค่ะ
ใส่อย่างเดียว
ใช้อย่างเดียว ชี้นิ้ว
ตีน ตีนสี่มือใส่
<laughs> โอ้ด้วยกันหมดนะ ด้วยกันหมด ด้วยกันหมดเลยจ้า เบิงพุ่นนะเบิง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 ที่ให้เบิงต้นคูณออกดอกตลอดปีจ้า คูณออกดอกตลอดปี ความสวยงามก็มีตามประเภทนี้ละ โอเคยังคะคุณป้า
มา มา